นิทานเรื่องโรงเรียนที่ไม่มีวันปิดเทอม ตอนที่1เด็กใหม่กับโรงเรียนกลางป่า เสียงล้อรถกระแทกพื้นลูกรังอย่างต่อเนื่อง จนฝุ่นแดงฟุ้งขึ้นเป็นสาย ภัทระนั่งเบาะหลังของรถกระบะเก่า พร้อมกระเป๋าเป้ใบใหญ่ที่มีสมุด หนังสือ และเครื่องเขียนจำเป็น เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นต้นไม้สูงใหญ่ เรียงรายสองข้างทางอย่างเงียบงัน ราวกับกำลังเข้าสู่โลกอีกใบที่ไม่คุ้นเคย อีกไม่ไกลก็ถึงแล้ว ลูก พ่อพูดขณะหักพวงมาลัยหลบหลุมบนถนนที่แทบไม่เห็นร่องรอยการใช้งานบ่อยนัก ภัทระไม่ตอบ เขาเพียงพยักหน้าเบาๆในใจเต็มไปด้วยคำถาม โรงเรียนกลางป่าแบบนี้จะมีไฟฟ้าไหม จะมีเพื่อนร่วมห้องกี่คน ทำไมถึงไม่มีชื่อในอินเทอร์เน็ตเลย พ่อกับแม่อ้างว่าโรงเรียนนี้เป็นของเก่าแก่ มีคุณภาพด้านวิชาการและเหมาะกับเด็กที่ต้องการสมาธิในการเรียนหนังสือ แต่สำหรับภัทระแล้ว มันชวนให้รู้สึกเหมือนถูกเนรเทศ ในที่สุด รถก็แล่นมาจอดหน้าประตูไม้สีดำ สูงตระหง่าน ล้อมด้วยกำแพงอิฐเก่าที่มีเถาวัลย์เลื้อยพันจนแทบมองไม่เห็นโครงสร้าง เสียงนกร้องในป่าก็เงียบไปในทันทีที่ประตูเปิดออกอย่างช้าๆ ด้วยเสียงดังเอียด ราวกับมันไม่เคยถูกเปิดมานาน พ่อช่วยยกกระเป๋าลงให้แล้วบอกสั้นๆว่า ตั้งใจเรียนนะ ลูกพ่อกับแม่จะมารับตอนปิดเทอม คำว่า ปิดเทอม ทำให้ภัทรสะดุดใจ เขายิ้มจืดยิ้มจืด ก่อนจะเดินเข้าไปในรั้วโรงเรียนด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง โรงเรียนวังศิลป์ศึกษาอาคารเรียนตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่า เส้นทางถูกปูด้วยหินแผ่นเรียง เป็นแนวสลับกับแผ่นไม้ อาคารเป็นตึกไม้สองชั้น หลังคาทรงจั่ว มีกระจกหน้าต่างทรงสูงแบบโบราณ สนามหญ้าหน้า อาคารถูกตัดแต่งเรียบร้อย แต่ไร้เสียงเด็กเล่น หรือแม้แต่เสียงครูสอน มีเพียงลมเย็นที่พัดเบาๆกับกลิ่นของไม้เก่า เมื่อภัทระเดินผ่านสนามก็มีเสียงฝีเท้าเบาๆ ดังขึ้นจากทางด้านหลัง เธอเป็นเด็กใหม่เหรอ เขาหันไปเห็นเด็กชายตัวผอม ผิวขาวซีด หน้าตาเรียบเฉย ในชุดนักเรียนแบบโบราณ เสื้อเชิ้ตแขนยาว กางเกงสั้นถึงเข่า ใช่ นายชื่ออะไร ภัทรถาม ไม่สำคัญหรอก เดี๋ยวเธอก็รู้จักพวกเราเอง เด็กคนนั้นพูดเบาๆ ก่อนจะเดินหายเข้าไปในมุมตึกอย่างเงียบเชียบ เสียงระฆังเรียนดังขึ้นช้าๆ เป็นจังหวะเชื่องช้ากง กง กง ครูหญิงวัยกลางคนในชุดกระโปรงเข้ารูปก้าวออกมาจากอาคาร เธอยิ้มแปลกๆ และพูดอย่างช้าๆว่า ยินดีต้อนรับภัทระ โรงเรียนของเรามีวินัยสูงนะ จ๊ะ ทุกคนตรงต่อเวลาเข้าชั้นเรียนทุกคาบ และไม่ออกจากหอพักหลัง6 โมงเย็นเข้าใจไหม ครับ เขาตอบทั้งที่ใจยังสั่น ตามครูมาครูจะพาไปหาครูใหญ่ก่อน แล้วจะให้รุ่นพี่พาไปห้องพัก เธอกล่าวพลางเดินนำหน้าอย่างมั่นคง ราวกับทุกอย่างในที่แห่งนี้ถูกจัดวางอย่างเป็นระบบตั้งแต่ต้น ครูใหญ่กับดวงตานิ่งงันห้องของครูใหญ่อยู่ชั้นบนสุดของอาคารด้านใน ห้องกว้าง แต่ตกแต่งเรียบง่าย มีชั้นหนังสือสูงถึงเพดานโต๊ะไม้โอ๊กขนาดใหญ่ และเก้าอี้ไม้ที่ดูแข็งกระด้าง ครูใหญ่เป็นชายสูงวัยรูปร่างผอม แห้งใบหน้าตึงเครียดดวงตา จ้องตรงโดยไม่กระพริบเลย ตลอดเวลาที่พูด ยินดีต้อนรับภัทระ โรงเรียนวังศิลป์ศึกษาแห่งนี้ ตั้งอยู่มากว่า 120 ปี เราเน้นวินัยความรู้และความเงียบสงบ ครับ ภัทรตอบอย่างระวัง ที่นี่ไม่มีวันหยุดไม่มีเสียงดัง และไม่มีเหตุผลให้เด็กคนไหน อยากจะจากไป เธอจะเข้าใจในไม่ช้า คำพูดสุดท้ายนั้น ทำให้ภัทรรู้สึกเย็นวาบ จนเผลอกลืนน้ำลาย รุ่นพี่คนหนึ่งชื่อ วิทย์ มารับเขาไปยังหอพัก ซึ่งอยู่ติดลำธารในป่า ตึกหอพักเป็นไม้ยกพื้นมีเตียง2 ชั้นเรียงเป็นระเบียบ และมีเด็กชายอีก5 คนนั่งอ่านหนังสือ หรือเขียนรายงานอย่างเงียบเชียบ อย่าส่งเสียงดังนะ โดยเฉพาะหลัง6 โมง ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็แกล้งนอนหลับไว้ เข้าใจไหม วิทย์พูดโดยไม่มองหน้า ภัทรบยักหน้าทั้งที่ไม่เข้าใจ อะไรเลยสักนิด วันเรียนที่ไม่มีจบเช้าวันถัดมาตารางเรียนเต็มแน่นตั้งแต่7 โมงเช้าถึง2 ทุ่ม วิชาที่สอนมีทั้งภาษาโบราณวิชาลึกลับทางประวัติศาสตร์ และ ศาสตร์จิตแห่งนิรันดร์ซึ่งเขาไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน เด็กทุกคนดูเหมือนท่องจำได้ทุกบรรทัด ตอบคำถามครูได้อย่างคล่องแคล่ว แต่ไม่มีใครยิ้ม หรือหัวเราะไม่มีใครถามว่า พรุ่งนี้วันอะไร หรือ ปิดเทอมเมื่อไหร่ ทำไมไม่มีใครพูดถึงวันหยุดเลยล่ะ ภัทรแอบถามเพื่อนชื่อ เจ ขณะเดินกลับหอพักเจชะงัก แล้วตอบเบาๆ ที่นี่ไม่มีวันหยุดไม่มีปิดเทอม มีแต่การเรียนรู้ต่อเนื่องเพื่อให้พวกเขา คงอยู่ พวกเขา ภัทรงงแต่เจไม่พูดอะไรต่อ เพียงแต่เดินเร็วขึ้นทิ้งภัทรไว้กลางทางคืนนั้น ภัทรนอนไม่หลับ เขานึกถึงคำพูดของเจนึกถึงดวงตาของครูใหญ่ และตารางเรียนที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขาได้ยินเสียงระฆังเบาๆลอดเข้ามาทางหน้าต่างกง กง กง เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงเรียนในตอนเช้า แต่มันแผ่วเบาเหมือนเสียงเรียกจากที่ไกลลิบ จากเตียงของเขา เขาเห็นเงาเด็กนักเรียนสวมชุดขาวเดินเรียงแถวมุ่งหน้าไปยังอาคารเรียนทางด้านหลัง กลางดึก ในมือของแต่ละคนถือสมุดเล่มเล็กและเทียนเล่มหนึ่ง พัดใจเต้นรัวเขารีบคลุมโปงหลับตาแน่น แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของคำว่า โรงเรียนที่ไม่มีวันปิดเทอม เท่านั้น ตอนที่2 สมุดรายชื่อกับนักเรียนที่ไม่มีตัวตน เช้าวันถัดมา หลังเหตุการณ์ประหลาดเมื่อคืนภัทรตื่นขึ้นมา พร้อมกับความรู้สึกกระสับกระส่ายในอก เขาไม่แน่ใจว่าฝันหรือเรื่องจริง แต่ภาพเงาเด็กที่เดินถือเทียนกลางดึกยังคงติดตา เขาลงมาที่ห้องอาหารรวมที่อยู่ชั้นล่างของหอพัก กลิ่นข้าวต้มปลาโชยมาแต่จมูกแต่บรรยากาศยังคงเงียบเชียบเช่นเคย เสียงช้อนกระทบจานเป็นเพียงเสียงเดียวที่ดังในห้อง ทุกคนดูไม่มีอะไรผิดปกติ ราวกับไม่มีใครรู้ว่ามีใครบางคนออกจากหอพักเมื่อคืน พวกนายได้ยินเสียงระฆังไหม ภัทรถามเบาๆ ขณะนั่งข้าง เจ เจชะงักไปเล็กน้อย แต่ไม่หันมามอง อย่าไปสนใจเสียงพวกนั้น มันไม่ใช่เสียงสำหรับเด็กใหม่ แต่ผมเห็นคนออกจากหอเดินไปทางตึกเรียน ถือเทียนด้วย คราวนี้เจหันมามอง เขาช้าช้าแววตาหนักแน่น อย่าพูดถึงมันดังๆ ถ้ายังอยากมีชื่ออยู่ในสมุด สมุดอะไร เจไม่ตอบ แค่ลุกจากโต๊ะเดินจากไปทิ้งให้ภัทระจมอยู่กับคำถามที่มากขึ้นเรื่อยๆ ห้องธุรการต้องห้ามหลังคาบเรียนช่วงบ่ายภัทระแกล้งบอกอาจารย์เวรว่าเขาท้องเสีย ขอตัวเข้าห้องน้ำ เมื่อได้รับอนุญาต เขารีบตรงไปยังอาคารธุรการซึ่งมักจะปิดประตูแน่นหนา และไม่อนุญาตให้เด็กนักเรียนเข้า บานประตูไม้นั้นเก่า และมีตราสัญลักษณ์สีทอง รูปดวงตาอยู่กลางบาน เขากดลูกบิดเบาๆ ประตูเปิดออกอย่างง่ายดายราวกับรอเขาอยู่แล้ว ภายในห้องมีแสงสลัวจากโคมไฟเพดาน กลิ่นเก่าอับชื้นชวนให้หายใจลำบาก ชั้นเอกสารเรียงรายเต็มผนัง และตรงกลางห้องมีโต๊ะไม้ตัวใหญ่ ที่นั่นเขาเห็น สมุดเล่มใหญ่ ปกหนังสีดำ วางอยู่หน้าปกเขียนด้วยอักษรโบราณ บัญชีนักเรียนวังศิลป์ศึกษา มือของภัทรสั่นเล็กน้อย ขณะเปิดดูหน้าแรก แต่ละหน้ามีรายชื่อนักเรียนเรียงตามปี การศึกษา พร้อมรูปถ่ายขาวดำเล็กๆ และวันที่เข้าเรียน บางชื่อเขาคุ้น บางชื่อเป็นเพื่อนร่วมห้อง แต่สิ่งที่แปลกก็คือ หลายชื่อมี วันที่เข้าเรียน แต่ไม่มี วันที่จบ และบางชื่อปรากฏในปีเก่ามาก เช่น พ.ศ. 2483 หรือแม้แต่ 2470 ชื่อหนึ่งสะดุดตาเขา มันธนารัตนโกสินทร์ ชั้นหมู่2เข้าปี 2514 ไม่มีวันจบ ภัทรตาเบิกกว้าง มันธนา คือชื่อของ เด็กหญิงมุก ที่เขาเคยเจอเมื่อวันแรก เด็กหญิงที่เตือนเขาไม่ให้ออกจากหอพักตอนเที่ยงคืน แต่ในห้องเรียนของเขาตอนนี้ไม่มีชื่อของมันธนาอยู่ในรายชื่อนักเรียนปัจจุบันเลยสักนิด เพื่อนที่ไม่มีเงาในวันต่อมา ภัทรเริ่มสังเกตเพื่อนในห้องอย่างใกล้ชิดมากขึ้น เวลาที่แดดลอดผ่านหน้าต่างลงมาบนพื้น เขาสังเกตเห็นว่าเด็กบางคนไม่มีเงาเลย ไม่มีเงาแม้แต่น้อยทั้งที่ยืนกลางแสง แดดชัดๆ และพวกเขาก็ไม่เคยกินอาหารไม่พูดไม่สบตาไม่ขยับเก้าอี้เลยตลอดวันหนึ่งในนั้นคือ กิตติ เด็กชายหน้าตาเรียบร้อยที่นั่งหน้าเขา เขาไม่เคยเห็นกิติไปห้องน้ำหรือแม้แต่เปลี่ยนสีหน้า พวกเขาไม่ใช่เด็กนักเรียนธรรมดา เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังเป็นเสียงของมุก เธอยืนพิงต้นไม้ในสวนหลังอาคารเรียน ดวงตาดูเศร้า แต่เด็ดขาด แล้วเธอเป็นใครกันแน่ ภัทรถาม ฉันเคยเป็นเด็กใหม่ เหมือนเธอ ฉันถูกพ่อแม่ส่งมาที่นี่เมื่อ 40 ปีก่อน แต่นั่นมันนานมากแล้ว เธออายุเท่าไหร่กันแน่ ร่างกายของฉันไม่โตขึ้นอีกเลย ตั้งแต่วันนั้น มุกพูดเสียงแผ่วภัทรรู้สึกขนลุกกวาบมุกคือ วิญญาณเด็กหญิงที่ยังติดอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ พร้อมกับคนอื่นๆอีกมาก โรงเรียนนี้ดูดเด็กใหม่เข้ามาเพื่อให้พวกนักเรียนเก่าดูดพลังชีวิต และทำให้โรงเรียนยังอยู่ได้เรื่อยๆ มุกพูด พวกเขาไม่มีวันจบ และก็ไม่อนุญาตให้ใครออกไปง่ายๆ ความจริงในชั้นใต้ดิน มุกพาเขาไปยังทางเดินลับใต้พื้นไม้ในอาคารเก่า ด้านล่าง คือชั้นใต้ดินที่ไม่มีใครพูดถึง ภายในมีห้องเรียงรายเต็มไปหมด มีห้องหนึ่งเต็มไปด้วยสมุดรายชื่อเก่า หนังสือที่บันทึกพิธีกรรม และเทียนขาวที่ดับแล้วเป็นร้อยเล่ม และตรงผนังห้องหนึ่งเขาเห็น ภาพถ่ายหมู่ขนาดใหญ่ของเด็กนักเรียนในปีต่างๆ ทุกปีมีหน้าเดิมๆ ปรากฏซ้ำ ไม่เปลี่ยนแปลงไม่แก่ลงไม่หายไป มีแต่ชื่อใหม่เพิ่มเข้ามา รวมถึงชื่อของเขาเองที่เพิ่งถูกเพิ่มไว้ในสมุดล่าสุด คืนนี้เธอจะต้องเลือกว่าจะเชื่อฉันไหม มุกพูดด้วยน้ำเสียงสั่น เสียงระฆังคืนนี้จะดังขึ้นอีกครั้ง ถ้าเธอเดินตามพวกนั้นเข้าไป เธออาจจะไม่ได้กลับออกมาเหมือนเดิม ภัทรยืนอึ้งรู้สึกถึงน้ำหนักของความจริงที่แบกไม่ไหว แต่เขาก็รู้ดีว่าทางรอดของเขาอาจอยู่ที่เสียงระฆังเที่ยงคืนนั่นเอง ตอนที่3 เสียงระฆังเที่ยงคืน คืนวันที่3ในโรงเรียนวังศิลป์ศึกษามาถึงพร้อมกับบรรยากาศที่หนักอึ้ง แสงจันทร์บางเฉียบลอดเข้าทางหน้าต่างหอพักชั้นบน ภัทรนอนนิ่งอยู่บนเตียง แต่หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ถ้าเธอได้ยินเสียงระฆังเที่ยงคืน อย่าออกไปเด็ดขาด คำเตือนของมุกยังดังอยู่ในหัว แต่หัวใจของเขากลับเรียกร้องให้รู้ความจริง เขาตัดสินใจลุกขึ้นอย่างเงียบเชียบ สอดตัวลอดผ้าห่มและค่อยๆ เดินลงบันไดอย่างไร้เสียงหอพักเงียบกริบราวกับไม่มีใครอยู่ ทั้งที่เขารู้ดีว่ามีเด็กอีกหลายคนในห้อง แต่เสียงหายใจเสียงขยับตัว ไม่มีเลยภัทระเดินมายังหน้าต่างหอพักด้านล่าง เห็นเงาเด็กนักเรียนเดินแถวเรียงตรง ผ่านไปยังอาคารด้านหลังบางคนถือเทียนบางคนถือสมุดเล่มเล็ก บรรยากาศ เย็นยะเยือก และนิ่งผิดธรรมชาติ และทันใดนั้นเอง กง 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 เสียงระฆังดังขึ้นช้าช้าลึก และทุ้มกังวาน จนกระดูกสันหลังของภัทรสั่นสะท้าน เส้นทางสู่พิธีกรรมภัทรค่อยๆเดินตามแถวเงียบเงียบเว้นบานใหญ่เปิดออกเอง โดยไม่มีใครผลัก ภายในเป็นห้องโถงกว้าง มีแท่นหินตรงกลางรายล้อม ด้วยวงกลมสลักอักขระโบราณ รอบๆ วงนั้นคือเด็กนักเรียนเงียบๆยืนนิ่งในแถวคนที่ไม่มีเงาคนที่ไม่มีเสียง คนที่ไม่กระพริบตา และตรงกลางแท่นหิน ครูใหญ่ยืนอยู่ในชุดคลุมยาวสีดำ มือถือไม้เท้าแกะสลัก รูปดวงตา ขอต้อนรับนักเรียนใหม่ เสียงของเขาดังลั่นโดยไม่มีไม้ ผู้ซึ่งจะเติมพลังให้โรงเรียนอยู่รอดอีกปี ความจริง เบื้องหลังโรงเรียนพัดเบิกตากว้าง จังหวะหัวใจเต้นระรัวจนแทบระเบิด เขาเห็นเด็กชายอีกคน เป้ นักเรียนใหม่อีกคนในรุ่นเดียวกับเขา ถูกพาไปยืนกลางแท่นหินครูใหญ่ เริ่มสวดเป็นภาษาที่เขาไม่เข้าใจ อากาศเย็นลงเรื่อยๆพื้นดินสั่นไหวเบาๆและเป้ เริ่มตัวสั่นเทียนในมือเด็กนักเรียนดับไปทีละเล่ม ราวกับมีพลังบางอย่างดูดกลืนแสงและความอบอุ่นไปทั้งหมด นี่คือเหตุผลที่โรงเรียนไม่เคยปิดเทอม ทุกปีจะต้องมีพลังใหม่หล่อเลี้ยง เพื่อให้ครูและนักเรียนที่เลือกจะอยู่ต่อไปได้ เสียงของมุกดังขึ้นจากข้างหลังเธอ ปรากฏตัวในเงามืดมือถือกระจกเงาบานเล็ก กระจกนี่สามารถเปิดประตูไปยังมิติด้านนอกได้ แต่ต้องแลกกับการเสียสละอะไรบางอย่าง ถ้าเธอพร้อม ฉันจะช่วย ภัทระไม่รอช้า เขายักหน้า และมุกก็เดินไปวางกระจกไว้กลางพื้นใกล้กับวงพิธี แสงจากกระจกส่องแวววาว เผยให้เห็นภาพของโลกภายนอก ถนนลูกรัง ต้นไม้ไหว และแสงตะวันยามเช้า ทันใดนั้น ครูใหญ่หันมา แก เด็กใหม่ เสียงของเขาดังเหมือนฟ้าผ่าใบหน้าบิดเบี้ยว เป็นรอยยิ้มประหลาด เธอไม่มีสิทธิ์ออกไป เธอคือพลังของปีนี้ การเสียสละมุกวิ่งเข้าไปดันร่างภัทระ ให้ล้มลงพ้นจากวงเวท และใช้ร่างของเธอขวางหน้าแท่นพิธี พอที ปล่อยเขาไป ฉันอยู่ที่นี่นานพอแล้ว แสงจากกระจกทวีความสว่างขึ้นเรื่อยๆ จนห้องโถงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เด็กนักเรียนเงายืนอยู่กับที่เหมือนถูกตรึงด้วยคำสาป ครูใหญ่เงื้อไม้เท้า แต่มุกยื่นมือแตะกระจกทันเวลา เปรี้ยง แสงสีขาวพุ่งว่าไปทั่วห้องร่างของมุกสลายกลายเป็นละอองฝุ่นสีทอง และกระจกก็เปิดช่องแสงวงกลมขนาดใหญ่ ทางออกแห่งเดียวจากโรงเรียน วิ่ง เสียงสุดท้ายของมุกดังก้องอยู่ในหัวภัทระ เขาวิ่งสุดแรงเกิด พุ่งเข้าสู่วงแสงก่อนที่มันจะปิดลงเบื้องหลัง และแล้ว แสงตะวันและความว่างเปล่า ภัทระลืมตาขึ้นท่ามกลางแสงตะวันอ่อนของเช้าวันใหม่ เขายืนอยู่กลางป่าที่เงียบสงบ ไม่มีอาคารเรียน ไม่มีรั้วโรงเรียน ไม่มีสนามหญ้า มีเพียงกระเป๋านักเรียนของเขาวางอยู่ข้างๆ และสมุดเล่มหนึ่ง สมุด รายชื่อนักเรียนที่เปิดอยู่ที่หน้าชื่อของเขา แต่ตอนนี้ ชื่อของเขาค่อยๆเลือนหายไปทีละตัวอักษร เหมือนเขาไม่เคยอยู่ในที่แห่งนั้นมาก่อนเลย เขายืนมองท้องฟ้าสูดอากาศลึกๆ แต่ในใจรู้ดี โรงเรียนวังศิลป์ศึกษายังคงอยู่ ที่ไหนสักแห่งในป่า และมันจะเปิดรับเด็กใหม่อีกครั้งในปีหน้า จบบริบูรณ์